วันนี้มาทำขนมไข่เต่าขนมไข่นกกระทาแบบว่ามีไส้นะ วันนี้ทำไส้ถั่วนะไส้แน่นๆบึ้มๆนะอ่ะแบบนี้เลยเนาะกล้องก็ไม่โฟกัสเห็นไหมอ่ะโอเค เริ่มเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกนะ100 กรัมแช่น้ำไว้4 ชั่วโมงล้างให้สะอาดนะคะ มาใส่ลังถึงแบบนี้นะคะ เกลี่ยให้มีความบางนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะ ก็นำไปนึ่งนะคะ นึ่งนะ ระยะเวลาการนึ่งนะ นึ่งไปจนกว่า ถั่วเขียวของเราจะสุกนะ ถั่วเขียวสุกก็เช็คได้ง่ายมากเลยนะ เปิดฝาออกมานะ แล้วก็ หยิบถั่วเขียวออกมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ลองบี้ดู ถ้าเกิดเขาเละแบบนี้ถือว่าสุกได้ที่แล้วนะคะอ่ะ ต่อมาเราจะนึ่งมันม่วง อันนี้มันม่วงล้างทำความสะอาดปอกเปลือกให้เรียบร้อย 350 กรัมนะคะนำไปนึ่ง นึ่งให้สุก อ่ะ นึ่งให้สุกเลยนะ ปิดฝาไว้ด้วยนะคะอ่ะพอเรานึ่งมันม่วงเสร็จเรียบร้อยนะ เรามาทำไส้นะ ใส่น้ำมันพืชไป2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ กระเทียมตำละเอียดนะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วทีนี้ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ ใช้ไฟกลางๆผัดไป พอกระเทียมหอมเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นถั่วเขียวที่นึ่งไว้เมื่อกี้นะคะ เอาออกมา ทีนี้ก็ผัดค่ะ ผัดไปบี้ไปนะ ให้ถั่วเขียวเขาแตกนะอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะ ใส่น้ำตาลไป 50 กรัมนะคะ แล้วก็กะทิ100 กรัมเนาะ แล้วทีนี้เกลือป่น 1 ช้อนชานะคะอ่ะตามต่อด้วยพริกไทยป่น 1 ช้อนชานะ ชอบมากใส่มากนะพริกไทยป่นนะ ทีนี้ก็ผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ใช้ไฟกลางๆ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปจนกว่าให้ได้เนื้อแบบนี้เห็นไหมเขาก็แห้งละนะโอเค พอแห้งได้ที่เสร็จเรียบร้อยนะ เราก็จะปิดเตาแล้วเราจะพักให้เขาเย็นนะ พอเย็นได้ที่แล้วนะคะ เขาก็จะเซตตัวแบบนี้เนาะก็ปั้นค่ะทีนี้นะ หยิบออกมาอ่ะแค่นี้ลูกเล็กลูกใหญ่ตามขนาดที่เราปั้นไส้เลยนะ พอปั้นไส้เสร็จเรามาทำแป้งข้างนอกกันนะคะ อันนี้เป็นมันม่วงนึ่งสุกเนาะ อันนี้ก็เกลือป่น1 ช้อนชานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลนะ น้ำตาลทราย100 กรัมนะคะ แล้วก็เราจะนวดขยำ3อย่างนี้ให้เข้ากันก่อนให้มันม่วงของเราละเอียดก่อนนะคะอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้ละ ใส่แป้งมันค่ะอ่ะ ใส่แป้งมันลงไป250 กรัมนะ แล้วก็นวดขยำให้แป้งมันกับมันม่วงของเราเนี่ยเข้ากันดีนะคะ นวดไปเลยเนาะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยใส่กะทิค่ะ120 กรัม ทีนี้ก็นวดไปค่ะ นวดนวดวนๆแบบนี้แหละ นวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใจเย็นๆนวดๆขยำไปแบบนี้นะ เราจะ หยุดนวดก็ต่อเมื่อเขาเกาะตัวเซตตัวกันดีแบบนี้เห็นไหม แล้วทีนี้เราก็ลองบี้ๆดูถ้าเกิดมันปั้นได้ก็ถือว่าโอเคละเนาะแล้วทีนี้มาปั้นในคลิปก็ใช้เป็นช้อนโต๊ะนะ ช้อนโต๊ะแบบนี้นะ ขนาดลูกมันจะได้ใกล้เคียงกันนะคะ แล้วแผ่แป้งออกตักออกมาแผ่แป้งออกนะ แล้วเอาไส้ที่เรา ปั้นไว้นะคะ มาใส่ไว้ข้างในหุ้มให้มิดนะคะ นี่ เห็นไหมหุ้มแบบนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็คลึง คลึงคลึงคลึงให้เขากลมนิดนึง ไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะเดี๋ยวเวลาทอดเนี่ยเราจะ มีวิธีการทำให้เขากลมอีกเนาะโอเค เดี๋ยวถึงขั้นตอนการทอดนะ การทอดก็ใช้น้ำมันปาล์มธรรมดานี่แหละเนาะ ก็ เทน้ำมันลงไป รอให้ร้อน ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะพอไฟได้ที่น้ำมันได้ที่ทอดค่ะ เอาขนมของเราใส่ลงไปแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องซีเรียสเลยนะ ใส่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 ไปเถอะเนาะ แล้วทีนี้ พอเราใส่จนแบบว่ารู้สึกว่ามันจะพอดีละ เราก็คนเลยค่ะ ถ้าเกิดทิ้งไว้นานข้างล่างเขาจะติดกระทะติดก้นกระทะแล้วมันก็จะไหม้เนาะ ทีนี้เราก็พอเอาใส่ลงไปเสร็จเราก็คนเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆไปจนกว่ารู้สึกว่าเขาไม่ติดกันละเนาะ เราก็ใช้คลึงค่ะ คลึงไปกดไปด้วยนะ กดให้เขาติดกับก้นกระทะ แล้วก็ ขนมของเราเนี่ยจะพองตัวสวยแล้วก็เปลือกก็จะกรอบบางนะคะ เนื้อก็จะกลมแน่นดีเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาสุกนะ ถ้าเกิดทอดไม่สุกเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหี่ยวนะ จะบอกให้ต้องทอดให้สุกจนฟองอากาศใกล้หมดแบบนี้นะคะ ก็ตักออกมาขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะ ใส่บนตะแกรงแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหม ก็แบบนี้จะไม่อมน้ำมัน แล้วก็การทอดนะ ก็จะไม่ยุบตัวถึงทิ้งไว้นานก็ไม่ยุบตัวนะคะ ก็แบบนี้เห็นไหม มาดูไส้นะ ไส้ก็จะแน่นแป้งข้างนอกนะ แป้งจะเหนียวหนึบนะ ไข่นกกระทาชัดๆ แล้วก็ข้างในก็ ไส้ถั่วเขียวแน่นๆเลยเนาะพยายามแล้วนะ พยายามให้กล้องมันโฟกัสนะ มันไม่โฟกัส ไม่เป็นไรเนาะ งั้นเดี๋ยวแม่โอจบคลิป เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ